ก็คั่วคั่วคั่วให้มันหอม ให้น้ำมันมันออกนะคะ พี่น้องค่ะ น้ำมันมันออกจ้ะ มันก็จะประมาณว่าหอมๆนะคะ ใส่เกลือลงไป ตอนที่เราตำเครื่องแกงเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วเด้อจ้า ก็จนทำให้มันสุกนั่นแหละค่ะ พอคั่วให้มันสุกอีกสักนิดหนึ่ง หม้อมันก็เดือดแล้วเด้อจ้า ใส่ผักลงไปจ้ะ ผักของเรา นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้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  มีแครอท แล้วก็มีหอมด้วยจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วแต่เราจะมีเนาะ แล้วแต่เราจะมีในครัวด้วยจ้าพี่น้องจ้า มีอย่างก็ได้ ใส่ลงไปเลย เราไม่ต้อง ไปอะไรมันมาก ผักมันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย แล้วก็คนได้เลยค่ะ สำหรับไอ้ตัวนี้นะ มันไม่ใช่ตับเนาะ แต่ถ้าตับเนาะจะคนไม่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ แต่นี่มันเป็นไต มันจะไม่ไอ้นู่นเนาะ คนให้มันทั่ว เดี๋ยวเราจะปิดฝา นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำผักก็จะออก อะไรก็จะออกนะคะ น้ำนี่แล้วแต่คุณจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ ใส่ข้าวคั่วลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า ปรุงเรียบร้อย ใส่ข้าวคั่ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> มันก็จะออกประมาณว่าหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าเป็นแบบไหนเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มาดู มาเปิดแล้ว ปิดไฟแล้ว โอ้ย เนี่ยปิดไฟแล้ว มันก็จะได้ประมาณเท่านี้นะคะ ใครที่อยากได้น้ำน้อยน้ำมากก็ตามสบายเลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ขอชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน ผม ชี้ออกมา มาค่ะพี่น้องปองปาย มา มา มากินน้ำกันมา มันก็อย่างงี้แหละเนาะ คนเราอยู่เมืองนอก จักสิกินหยัง กินไปตามนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ กินอีกแล้วจ้า ข้าวเหนียวอีกแล้ว ข้าวเหนียวอีกแล้ว มาโจกข้าวเหนียวน้ำกันเลยจ้า กองข้าวน้อยค่ะแม่ กองข้าวน้อย ค่ะแม่เด้อจ้า มากินข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน โอ้ยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนจ้า จิบไข่ด้วย เดี๋ยวนะคะไข่ ไข่นะคะไข่ ไข่จ้ะ อยากจะบอกว่า ขัวไข่จ้ะ ขัวไข่ มาพี่น้องมาแซ่บ มาแซ่บๆน้ำกัน อ่อมหัวใจจ้า แซ่บ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง กินเพื่ออยู่นะคะ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะ เพราะเราไม่กินเนื้อกินหนัง <laughs> มีแต่เนื้อแต่หนังทุกวันพี่น้อง หลีกเลี่ยงเลยนะ เขาก็อยากกินอาหาร บ้านเฮา ทำง่ายๆนะ ทำง่ายๆ ของที่หาง่ายๆ ไม่งงเด้อพี่น้องเด้อ ของที่หาง่ายๆก็คือ มันบ่มีครบหมดทุกอย่างหรอกจากที่เราจะมาอ่อมอะ แต่เราก็ต้อง อ่อมค่ะ รสชาติ ถามว่าอร่อยบ่ อร่อยค่ะ เพราะว่าเราอยากกินมันก็เลยอร่อย แต่ความรู้สึกน่ะ มันจะบ่เหมือนอยู่ไทยหรอกจ้ะ แกงอ่อมอยู่ไทยกับแกงอ่อมอยู่นี่ เหมือนกัน แต่ความรู้สึกแตกต่างจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศจะเย็นจะมีแดดนะ จ้ะ อันนี้ขัวไข่ใส่ต้นหอมนะคะ ใส่หอมบัวนะคะ บอกเลย ใส่รสดี <coughs> พริกไทยป่น <laughs> ขัวไข่จะขัวไข่ เมนูธรรมดาธรรมดาโอ้โอ้ร้อน แต่ไม่ธรรมดาค่ะ ร้อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ลองมึงเด้อพี่น้อง ขัวไข่เจียวไข่เนี่ย กินกับข้าวเหนียวบ่อยากเซฟเลยอ้าว <laughs> มันจะอร่อยจ้ะ ทำเอง กินเอง แซ่บเองจ้ะ อ่อมจ้ะพี่น้อง มันแซ่บน้ำ ข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปหลายๆเนาะ ตำเองจ้ะข้าวคั่ว เยอะ มา กินแซ่บๆ หัวใจไก่พี่น้อง ต้องเอามาแบะก่อนนะ แบะแล้วก็ ซับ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 ให้มัน แบบน่ารักน่ารักอ่ะ ขีดนะเนาะบั้งบั้งบั้งเขาเรียกบั้งเนาะ ไม่ได้สังเกตนะไม่ได้นะ บั้ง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  มันสิแซ่บ ชอบแกงอ่อม เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง เนาะมากับมีนี่แหละค่ะกับข้าวต่างแดนเนาะแกงอ่อม แล้วก็มีไข่เจียวเอ้ยมีอันไข่ขั่ว ขั่วไข่ หมดแหละ เหลืออยู่นิดเดียว ไอ้นี่เราเดี๋ยวก็ซีนแล้วก็เอาไว้กินต่อใส่ตู้เย็นเอาไว้กินต่อแล้วก็ค่อย เอาเข้าวันเวฟอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะดูแลสุขภาพเนาะขอให้ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงทั้งจิตทั้งใจเนาะ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็มีความสุขอยู่ที่บ้านและอยู่ที่ทำงานมีคนรักอีกมากมายขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดี